สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญพุทธอรหันต์นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเหรียญนี้ครบเลยนะครับผมข้างบนเป็นพุทธเจ้านะครับ นะครับ เด่นหนังเรื่องของเมตตามหาลาภนะครับ องค์ถัดมาก็เป็นพระสังกัจจายน์ นะครับพระสังกัจจายน์นี่คือเมตตามหาลาภมหานิยมนะครับผม นะครับสมัยที่ท่านยัง นะครับยังมี สังขารอยู่เนี่ยนะครับไปไหนมาไหน ผู้คนก็ทักว่าท่านเป็นพุทธเจ้าท่านก็เลยเนรมิตร่างกายให้เป็นคนอ้วนจะได้ไม่เหมือนพระพุทธเจ้านะครับที่เป็นพระอาจารย์ท่าน นะครับองค์ต่อมาก็เป็นพระอุปคุต นะครับพระอุปคุตท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับ นะครับอยู่ที่สะดือทะเลนะครับผมท่านขึ้นมาปราบมารยุค นะครับพระเจ้าโศกมหาราชที่ท่านทำการสังคายนาพระไตรปิฎก นะครับเราก็จับมารนะครับแขวนหมาเน่า ครับซึ่งแต่ท่านก็พยากรณ์มารนะครับตอนนั้นว่าในอนาคตนะครับจะเข้าสู่พุทธภูมิเหมือนกันจะเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตนะครับซึ่งอีกนานท่านอีกนานมาก องค์ล่างก็เป็นพระสีวลีนะครับพระสีวลีนั้นท่านก็เป็น นะครับพระเจ้ายกย่องให้เป็นว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภเพราะว่า เวลาพระองค์นะครับจะเดินทางไปไหนพร้อมหมู่ภิกษุสงฆ์เยอะๆนะครับ ไปในถิ่นที่ทุรกันดารต้องนิมนต์ท่านไปตลอดเพราะว่าท่านทำบุญมานะครับ หลายอสงไขยมากนะครับผม นะครับเวลาท่านไปไหนก็จะมี ประชาชนมีเทวดามาร่วมทำบุญนะครับท่านจะอุดมไปด้วย ภัตตาหารนะครับพวกกษัตริย์ พระอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้ ครบเลยนะครับผมห้อยเอาไว้แล้วก็จะนำมาซึ่งโชคลาภ นะครับนอกนั้นก็ยังพระพุทธท่านก็เป็นพระป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิว ส้มโบราณนะครับข้างหลังก็จะเป็นหมายเลข number นี่หมายเลข number แล้วก็มีโค้ดอยู่หลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับวัตถุมงคลท่านก็ให้ผลนะครับทางด้านของเมตตาค้าขาย โชคลาภ ป้องกันภัยนะครับมีประสบการณ์มากมายนะครับวัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับผม ปัจจุบันท่านก็เป็นพระเกจิที่ ชื่อเสียงโด่งดังนะครับผู้คนนับถือกันท่านมากมายนะครับท่านเป็นศิษย์ของพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับรายการนี้มาพร้อมกล่องนะครับผมพุทธอรหันต์หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ